ทุกอย่างมันจะเป็นดาบสองคมเสมอ ครับทักทายกันครับพี่น้อง ท่านที่ ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ครับ ผมได้ศึกษาเลี้ยงตั๊กแตนมานี่ก็ บ่ทันพอเดือนครับใกล้จะครบเดือนแล้วล่ะ ก็พอเห็นจุดอ่อนจุดแข็งของเขาครับ จุดแข็งของเขาครับก็คือมันเลี้ยงง่าย เฮาบ่ได้มีต้นทุน เรื่องกับอาหารของเขาครับ จุดอ่อนของเขาก็คือถ้าเราบ่มีแหล่งอาหารนี่ มันจะเป็นปัญหาครับ เพราะว่าเขากินเก่ง เขาจะเจริญเติบโตเร็วครับ เขาสร้าง ร่างกายของเขานั่น เพราะว่าอายุเขามันบ่หลายครับ สองเดือนกว่าๆเขาก็เบิดอายุขัยของเขาแล้ว เขารีบสร้าง ตัวของเขานั่นแหละครับ เพื่อจะขยายพันธุ์ เขาจะกินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ลอกคราบแล้วก็กิน ลอกคราบอยู่ห้าหกเทื่อครับ ความจริงจะลอกคราบอยู่ห้าเทื่อหรือหกเทื่อนี่แหละ มันจะมีปัญหาคือกันพี่น้อง ปัญหาก็คือ ถ้าเราบ่มีแหล่งอาหารหมายถึงเราบ่มีหม้องปลูกหญ้าบ่มีหญ้าเพียงพอ มันจะเป็นปัญหา เขาจะ มันจะเป็นไปบ่ได้นะ ว่าง่ายมันเป็นไปบ่ได้ครับถ้าหญ้าบ่มี มันบ่ได้ซื้อก็จริง เพราะฉะนั้นหญ้าหัวใจหลักครับ ส่ำกันกับเลี้ยงม่อน เลี้ยงตั๊กแตนบ่แตกต่างกันกับเลี้ยงม่อนครับ เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมนั่น เบิ่งติแหละครับพี่น้อง เขาจะฟ้าวกิน แต่ว่าถ้าเรามีแหล่งอาหาร มีหม้องปลูกหญ้ามันเป็นตาเฮ็ดอยู่ครับ เพราะว่ามันบ่มีต้นทุน มันบ่มีต้นทุนเลยครับ ถ้าเลี้ยงอิหยังก็อย่าถ้ามันมีต้นทุนมันจะมีปัญหาครับ เพราะว่าต้นทุนมันหมายถึง ธนบัตรหมายถึงเงินเรานั่นล่ะ หาเงินมาได้ไปซื้อให้เขากิน มันก็เป็นต้นทุนทวีคูณขึ้น ปัญหามันก็คือเราสิมีเงินซื้อหัวอาหารให้เขากินบ่ครับ หัวอาหารเราซื้อแต่ละสอบนั่นมันจะบวกต้นทุนขึ้นไปเรื่อยครับ สมมุติว่าเราซื้อ เขามาตัวละ ร้อยเก้าสิบบาทจั่งซี้ครับ มันสิเป็นสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยขึ้นไปเรื่อยๆครับ ผลสุดท้ายมันบ่คุ้มกับต้นทุน อันนั้นคือปัญหา ที่เราเลี้ยง ที่มันมีอาหารเป็นต้นทุนครับ แต่ว่าตั๊กแตนนี่ ต้นทุนก็คือเราออกแรงครับ แล้วก็มีหม้องปลูกหญ้า ก็คือไปได้ครับ ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งคือเขาสามารถขยายพันธุ์ของเขา ให้เราเลี้ยงต่อไปได้ แล้วก็ สามารถ ให้เราเป็นรายได้ ได้อีกครับ หมายถึงเราจะขายตัวเขาก็ได้ ขายไข่เขาก็ได้ อาศัยไพเพิงเขานั่นล่ะ ความจริงบ่แม่นขายครับ ถ้าขายกันน่ะ มันจิบหายไววอดครับ ถ้าอาศัยไพเพิงกันนั่น มันจะเป็นบุญเป็นบารมีครับ อุดหนุนเกื้อกูลกันไป จะเป็นผลดี ซึ่งกันและกัน เฮาก็เลี้ยงเขา หาอาหารมาให้เขานี่ เขาก็อยู่ได้ครับ เขาก็ตอบแทนบุญคุณเฮาก็คือ เป็นธนบัตรมาก็หมายถึง แลกเปลี่ยนกับปัจจัยนั่นล่ะ มาให้เฮาดำรงอยู่ได้ พอได้ซื้อชูรสน้ำปลานะ ต่อไปอีกครับ จุนเจือกันไปดูแลกันไป นี่คือผลดีของเขาครับ เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้อง แต่ผู้ใดคิดว่าอยากเลี้ยง แต่ว่าหัวใจหลักคืออาหารครับ คือหญ้านี่ล่ะ บัดนี้สิ่งที่เขามักที่ผมอั่นศึกษามานี่ก็คืออ้อยดำครับ อ้อยดำมันเป็นตระกูล ตระกูลหญ้าชนิดหนึ่งครับ ตระกูลหญ้า หวาน ตระกูลหญ้าเนเปีย ตระกูลหญ้า ตระกูลอ้อยนั่นแหละครับ แต่ว่ามันบ่แม่นอ้อยครับ มันบ่มีความหวาน มันเป็นหญ้าชนิดหนึ่ง เขาจะโปรดปรานมากเลยครับ คันแม่นว่า อาหารที่สุดยอดของเขาล่ะครับ จักสิเปรียบเทียบจั่งใดเนาะ ผู้ลางคนมักลาบงัวก็ว่าลาบงัวแซ่บ ผู้ลางคน ว่าหูฉลามก็ว่าฉลามแซ่บครับ นั่นล่ะคือหัวใจหลักของเขา ผู้ลางคนมักพิซซาก็ว่าพิซซา แต่ว่าถ้าเรามี พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็บ่ได้ซื้อลูกมันเด้อครับบ่ได้ซื้อไข่มัน อันนี้ผมไปรวบรวมมาแต่ไร่แต่นาครับ สิ่งที่เขาอั่นอยู่นำดงนำป่านะครับ อยู่นาผมเองครับ ถ้ามีสารพิษสารเคมีถ้าฆ่าหญ้าเขาจะบ่อยู่ครับ อันนี้ผมมาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน ได้เจ็ดปี เข้าปีที่แปดแล้วครับ บ่ทันเต็ม สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมกำลังคืนมาครับเห็ดก็กำลังเกิด ตั๊กแตนก็กำลัง คืนขึ้นมาครับ ข้อดีของอั่นมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานเป็นอินทรีย์ครับบ่ให้มีเคมีนั่นนะ จั่งซี้ล่ะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็จั่งค่อยติดตามกันไปครับ คนกำลังหันมาเฮ็ดหลายอยู่พี่น้อง ศึกษาเบิ่งครับ แต่ว่าอยู่นำผมนี่บ่ทันมีไข่ครับบ่ทันมีไข่จำหน่ายให้เพื่อนดอกครับ แต่ว่าก็คอยศึกษาไปนำกัน ผมก็กำลังศึกษาอยู่ครับบ่ทันมีแนวแบ่งปันให้เพื่อนครับ มีแต่ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกัน คลิปนี้นำเสนอส่ำนี้ครับ สวัสดี